พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ NIKKE เด้งทุกช็อตอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เขาฉลองครบรอบ 1 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีกิจกรรมเพียบเลยนะครับ ที่เป็นไฮไลท์นะฮะไล่ไปทีละอันเลย อันแรกนะครับ เข้ามาในเกมเนี่ยรับรางวัลทันทีนะครับ เป็นน้องสโนไวท์ซึ่งคนนี้เนี่ยหน่วย Pilgrim ระดับ SSR อันนี้แจกฟรีทุกคนเลยครับ นอกจากนี้ยังมีหน่วย Pilgrim เข้ามาอีกคนหนึ่งก็คือหมวกแดงนะครับ ขอบอกเลยว่าคนนี้เป็น sniper ที่โหดมากครับ ยิงรัวด้วยด้วยดิเป็นไง นี่คือ burst skill ของเขานะครับ ยิงแบบโคตรรัวแล้วก็แรงเอามากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเปิดกระชับปองของน้องเขาเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเกลือไม่เกลือรอบนี้ คราวนี้เขามีรับสมัครฟรีวันละครั้งด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครโชคดีก็อาจจะได้ตัวละครหน้าตู้นะครับ แต่ว่าต้องดวงดีจริงๆนะ อันนี้ skip ไปเลยละกัน โอเค อันนี้คือยามปกติมันจะเป็นแบบนี้นะครับ และเนื่องจากว่าเขามีการแจกตั๋วจากกิจกรรมต่างๆ เป็นระยะระยะนะครับ ผมก็จะเปิดได้ประมาณ 50 ใบนะครับ เดี๋ยวจะ skip ไปเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้สีทองเนี่ยมัน skip ไม่ได้อยู่แล้วเนาะก็ลองดูเลยแล้วกันครับ มา ตามสภาพครับผม เปิดต่อรัวๆเลยนะครับ มา โอเค รอบนี้ไม่ลุ้นอะไรเลยนะครับ กด skip ยาวๆนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถลุ้นได้ใช่ไหมตอนที่เครื่องจักรมันมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราประกบแบบนี้ถ้ามันเป็นสีทองก็แสดงว่าเราจะได้รับตัวละครระดับ SSR แน่ๆใช่ไหมครับ แต่ไม่เสมอไปนะบางทีมันอาจจะแบบหลุด rate บ้าง หรือว่ามีการเปลี่ยนสีที่หลังบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลย skip ยาวๆเลยละกัน อุ้ยได้แล้วหน่วย Pilgrim ด้วย แต่จะตรงหน้าตู้หรือเปล่า น่าจะตรงครับผมเรียบร้อย 40 ใบได้แล้วนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง
それまでは全力で助け。
ทีนี้เรามาดูความสามารถตัวละครหมวกแดงกันก่อนเลยกันละกันเนาะก็เขาเป็นธาตุเหล็กนะครับ sniper สายจู่โจมด้วย แล้วก็หน่วย Pilgrim นั่นเองครับ สำหรับ skill นะครับก็ท่าแรกเนี่ยเมื่อเราโจมตีไปแล้วนะครับทำให้ความเร็วในการชาร์จยิง sniper เนี่ยมาเร็วขึ้นนะครับ stack ได้สูงสุด 10 ครั้งนะครับและนอกจากนี้เมื่อเข้าสู่การต่อสู้เนี่ยมันจะมีการแปลงค่าความเร็วชาร์จที่เกินจาก 100% ให้กลายเป็น damage charge ด้วยพูดง่ายๆคือมันจะยิ่งยิงเร็วยิ่งยิงแรงอ่ะสรุปอย่างนี้กันแล้วกันส่วนท่าที่2นะครับมันจะเปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่การต่อสู้เลยก็คือจะได้รับการเจาะเกราะอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเงื่อนไขต่อๆไปเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการที่ท่านผู้ชมใช้ burst skill ครับคือน้องเขาเนี่ยใช้ burst skill ในตำแหน่งที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับโลโก้มันจะเป็นประมาณแบบนี้คล้ายๆกับตัว A เห็นป่ะอันนี้คือใช้ตอนไหนก็ได้เลย1 2 3นะครับตราบใดที่มี cooldown มากพอแล้วก็ไม่ได้มีใครใช้ตัดหน้าเขาอ่ะเขาจะใช้ได้เลยตำแหน่งไหนก็ได้1 2 3กลับมาที่ skill ที่2นะครับถ้าน้องเขาเนี่ยใช้ในตำแหน่งที่1นะครับก็จะทำให้ defense มากขึ้นนะครับทั้งทีมเลยนะทั้งทีมเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดใช้ในตำแหน่งที่2เนี่ยจะได้รับการฟื้นฟู HP ขึ้นของ damage จากการโจมตีพูดง่ายๆคือโจมตีไปแล้วเลือดจะเด้งนั่นเองนะครับแต่อันนี้มีผลแค่คนเดียวเท่านั้น และอันสุดท้ายก็คือเมื่อเราใช้เป็น burst skill ลำดับที่3นะครับก็จะทำให้ Attack มากขึ้นกว่าเดิมเยอะ ถ้าเกิดอยากยิงแรงก็คือให้น้องเขาเนี่ยใช้ burst skill ในตำแหน่งที่ 3 นั่นเอง สำหรับ burst skill นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมใช้เป็นลำดับที่1เนี่ยจะมีการเพิ่ม Attack ให้ทุกคนเลยทันทีนะครับ และก็จะมีการลด cooldown burst skill 40 วินาทีด้วย แต่ว่าจะใช้ได้แค่ 1 ครั้งในการต่อสู้เท่านั้นนะครับ อันต่อมาครับเมื่อเราใช้เป็นลำดับที่2นะครับจะมีการดึงดูดหรือว่ายั่วยุให้ศัตรูมาโจมตีเรานั่นเองนะครับและก็ทำให้สมรรถภาพ HP เนี่ยสูงขึ้นกว่าเดิมเป็นเวลา 10 วินาทีด้วย และก็ยังมีเรื่องของการลด cooldown burst skill ก็คล้ายๆกับตอนที่เราใช้ในตำแหน่งที่ 1 นั่นเองครับและถ้าเกิดใช้เป็นลำดับที่ 3 นะครับเขาบอกว่าจะมีการเปลี่ยนอาวุธใช้งานนะครับจริงๆใช้ sniper เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าจะยิงรัวกว่าเดิมมากเดี๋ยวเอาวิดีโอสาธิตให้ดูทีหลังกันแล้วกันนะครับก็คือพูดง่ายๆถ้าอยู่ใน burst ที่3เนี่ยจะยิงแรงกว่าเดิมเยอะเลยครับความเร็วในการชาร์จก็เร็วขึ้นนะครับขยายเวลาเจาะเกราะไปอีกต่างหากครับยิงรัวแล้วก็เร็วมาก เอาล่ะเดี๋ยวเอาวิดีโอสาธิตการใช้งานให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับที่จะเป็นประเด็นก็คือหมวกแดงใช่ไหมเดี๋ยวมาลองดูเลยว่าเข้า burst แล้วเป็นไง เป็นไงครับรัวไหม <laughs> โคตรรัวเลยครับเป็น sniper ที่รัวมากนะครับแล้วก็เจาะเกราะขึ้นเจาะเกราะรัวๆเลยเห็นไหมโอ้โหคือเรียกได้ว่าสะใจมากจริงนะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับผมทีนี้มาดูสโนไวท์กันบ้างดีกว่านะครับตัวนี้เราได้มาฟรีๆเลยเนาะก็จะเป็นธาตุเหล็กนะครับแล้วก็ใช้ Assault Rifle เนาะและก็เป็นฝ่ายจู่โจมด้วยนะครับแล้วก็อยู่ทีม Pilgrim นั่นเองครับส่วน skill ของน้องเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของการโจมตีเข้าเป้าเป็นหลักนะครับอย่างเช่นท่าแรกเลยคือโจมตีเข้า 30 ครั้งปั๊บความจุกระสุนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับและ stack ได้สูงสุด 5 ครั้งด้วยคือยิ่งยิงเนี่ยจำนวนกระสุนก็จะยิ่งเยอะตามไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดโจมตีเข้าเป้า 30 ครั้งนะครับจะมีการสร้าง damage เพิ่มเติมด้วยนะครับส่วนท่าที่2นะครับเปิดใช้งานเมื่อโจมตีเข้าเป้า 50 ครั้งนะครับอันนี้เนี่ยจะมีการสร้าง damage ให้กับศัตรูทั้งหมดเลยทันทีนะครับและก็ถ้าเกิดมีการใช้ burst skill นะครับจะทำให้ damage การโจมตีเพิ่มขึ้นอีกนะครับเป็นเวลา 10 วินาทีส่วน burst skill นะครับอันนี้เขาบอกว่าจำนวนการโจมตีปกติเข้าเป้าที่จะทำให้ skill 2ทำงานลดลง 20 ครั้ง พูดง่ายๆคือจากเดิม 50 เหลือ 30 นั่นเองนะครับ แล้วก็ Attack นะครับจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยจะอยู่เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับอ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงได้รับกระสุนไม่จำกัดด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสาย DPS ยิงกันน้ำไหลอีกแล้วครับท่าน มาดูวิดีโอตัวอย่างการใช้งานน้องคนนี้บ้างกันแล้วกันนะครับ เห็น missile ที่มันพุ่งใส่ทางหน้าจอไหม ก็คือเป็นความสามารถของน้องเขานั่นเองนะครับ ตามเงื่อนไขเลยเนาะยิงครบ 50 นัดใช่ป่ะ ก็จะมีการยิงสนับสนุนออกมาแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ใน burst skill แบบนี้นะครับ จะเห็นว่ามันออกมาถี่มากขึ้น ก็เป็นไปตามกลไกที่เขาเขียนเลยเนาะ ก็คือจาก 50 นัดก็จะเหลือ 30 นัดใช่ไหมครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดต้องการโจมตีศัตรูที่ออกมาเยอะๆในหน้าจอเนี่ยคนนี้ก็โอเคเหมือนกันนะ ก็คือ missile มันออกมารัวดีอะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับหน่วย Pilgrim ก็คือกาชาปอง costume นั่นเองนะครับตอนนี้ใครที่อยากได้ costume ชุดนี้แล้วก็มันเป็นแบบสอยดาวนะเหมือนกับที่มันผ่านมานั่นแหละก็คือไปซื้อตั๋วได้เลยนะครับเสื้อนี้เลยมันจะรวมๆกันแล้ว 2,000 กว่าบาทนะครับถ้าเกิดว่าซื้ออันนี้ครบ 6 อันเนี่ยจะเปิดได้แน่นอนครับแต่ถ้าเกิดโชคดีก็อาจจะเปิดได้เร็วกว่านั้นส่วนกิจกรรมนะครับก็จะอยู่บริเวณที่เดิมเลยคือด้านล่างแคมเปญเนาะ สำหรับกิจกรรมนี้จะมีแผนที่ให้เราเดินด้วยนะครับเรียกได้ว่าอยู่บนยานรบที่ลอยฟ้าอยู่ลำเบิ่มเทิมเลยครับแล้วก็อย่าลืมเก็บของนะดูด้านซ้ายบนได้นะครับนั่นแหละแล้วเข้ามาดูแต่ละวันเนี่ยมันจะมีของงอกมาให้เราเก็บเรื่อยๆด้วยนะครับก็ลองเดินเดินดุ่มๆดูแล้วกันนะครับโอ้โหใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยส่วนกิจกรรมที่มีให้ต่อสู้นะครับก็ยังคงคล้ายเดิมคือจะมีเนื้อเรื่องนะครับอันนี้ก็คือจะเล่นเป็นด่านๆไปนั่นแหละเนาะแล้วก็แอบมาส่องดูNIKKEเพิ่มรางวัลนิดนึงมีใครบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่วย Pilgrim ใช่ป่ะเนี่ย3คนและ4คนนะครับก็นั่นแหละครับถ้าเกิดว่าเอาคนที่มีอยู่ในนี้ลงใช่ไหมเราก็จะได้รับแต้มมากขึ้นและแต้มเนี่ยก็เดี๋ยวก็ไปแลกของที่ร้านค้าได้แบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับส่วนการต่อสู้นะครับเขาใช้แผนที่เดิมเลยไม่มีอะไรพิสดารนะครับก็เอาเป็นว่าอย่าลืมเข้ามาเก็บแต้มด้วยกันละกันนะครับวันหนึ่งลงได้5ครั้งนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อตั๋วเนาะ ส่วนอันต่อมาเป็นการท้าทายนี่คือการสู้กับบอสนั่นเองครับสำหรับบอสนะครับที่ผมเจอเป็นตัวแรกคือเต่านะแต่ผมไม่รู้ว่าบอสตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นเต่าเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับแล้วของรางวัลก็ล่อตาล่อใจมากเลยนะครับก็อย่าลืมมาลงด้วยแล้วกันเนาะลงได้วันละ1ครั้งนะครับ ซึ่งการต่อสู้กับบอสในวันแรกๆก็ไม่น่ามีประเด็นอะไรมากเพราะว่าเลเวลมันต่ำไงอย่างวันแรกเนี่ยคือเลเวล30เองผมสู้ประมาณ5วิก็ตายแล้วอะ ส่วนมินิเกมในรอบนี้นะครับเรียกได้ว่ามาในแนว Action สไตล์ roguelite เลยนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันจะได้นึกภาพออกนะฮะก็วันแรกเนี่ยก็คือเราจะมีแค่น้องคนนี้คนเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเราเก็บเงินได้ด้วยนะจากกิจกรรมเนี่ยนะครับและเราก็ต้องเคลียร์ด่านที่กำหนดด้วยก็จะเปลี่ยนตัวละครได้นะครับงั้นก็เดี๋ยวเลือกคนนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เล่นด่านแรกไปเลยเนาะเนื่องจากยังไม่มีด่านอื่นมา ลักษณะการเล่นมินิเกมนะครับเหมือนกับเกม Vampire Survivor เป๊ะเลยก็คือมันจะมีศัตรูมาบุกเรื่อยๆนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราเดินหนีอย่างเดียวแล้วก็เก็บของนะครับเพราะว่าการโจมตีตัวละครจะโจมตีให้นะครับทีนี้พอเราเก็บของไปเรื่อยๆจนเรา level up เนี่ยมันก็จะมีพวก buff สุ่มขึ้นมาให้เราเลือกนั่นเองเช่นอาวุธนะครับความเร็วในการโจมตีถึกอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งอันนี้ผมก็เล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วครับก็อย่างที่เห็นครับปืนนี่มีหลายกระบอกเลยครับยิงธรรมดาไม่พอยิงไปข้างหน้าแบบกระจายนะครับยิงออกไปด้านหลังแล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นอาณาเขตด้วยศัตรูเดินเข้ามาก็จะเสียเลือดอะไรเงี้ยแล้วต้องเล่นกี่นาทีต้องดูที่หน้า dungeon นะครับคือในแต่ละวันมันอาจจะไม่เท่ากันอย่างเช่นวันแรกเนี่ยเขาให้เล่นทั้งหมด10นาทีด้วยกันนะครับก็เอาเป็นว่าสู้ๆกันแล้วกันนะครับใช้เวลาเล่นนานนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ยากเท่า Vampire Survivor แน่นอนครับเล่นง่ายกว่านั้นเยอะเลยครับ แล้วก็ลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่งคือมันมี skill ultimate ให้กดใช้ด้วยนะ ดูด้านขวาสุดเห็นป่ะ หรือว่าดูตรงหลอดเลือดเราก็ได้ หลอดเลือดเราสีขาวใช่ไหมครับ หลอดสีฟ้าเต็มเมื่อไหร่กดใช้ skill ultimate ได้นะครับ เห็นไหมมันก็จะยิงแรงขึ้นถี่ขึ้นก็แล้วแต่ตัวละครกันไปเนาะ เมื่อทำภารกิจแล้วอย่าลืมไปดูด้านขวาบนนะครับ มันก็จะมีพวก quest นั่นแหละครับ ที่เขาให้เราทำเป็นรายวันอ่ะ อย่าลืมทำให้ครบด้วยก็แล้วกันนะครับ ได้รับของรางวัลแล้วก็แต้มเพิ่มเป็นจำนวนมาก และนอกจากเนี้ยมันยังมีตัว season pass ที่อยู่ด้านขวาบนด้วยเห็นไหมครับนั่นแหละ อันนี้ก็เหมือนกันครับ มีอะไรทำให้หมดเลยนะครับ และเมื่อเราเนี่ยสามารถเก็บเลเวลไปจนตันเลเวล10 ได้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อต้องใช้คำว่าซื้อนะ เพราะเขาไม่ได้แจกนะ ซื้อ 700 กว่าบาทนะครับ ก็จะได้รับ costume ไปอีก 1 ชุด สำหรับชุดนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดูดีเลยนะครับ ใช้ได้เลยสวยจริงๆ costume ของเธอสวยตั้งแต่เป็น default อยู่แล้วใช่ไหมพอมีอันนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเลยครับ ส่วนแอนิเมชันการยิงก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าดูปืนสิ เป็นไง ดูเท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้ว season pass อ่ะไม่ได้มีแค่ในกิจกรรมใช่ป่ะ ด้านนอกก็มีนะครับ มีทั้ง quest ฉลองครบรอบ 1 ปี แล้วก็ตรง mission pass อันนี้ก็ลักษณะเดียวกันครับทำภารกิจให้ครบใช่ไหมจนเลเวลตันเสร็จปั๊บจ่ายตังค์อีก 700 กว่าบาท ก็จะได้รับไปอีก costume หนึ่งนั่นเองครับ ส่วน costume นี้เรียกได้ว่างานค่อนข้างดีเลยครับ ลองแตะที่ตัวเธอดูได้นะครับ แต่ผมจะไม่แตะให้ดูนะ เพราะว่าเดี๋ยว YouTube มันให้ใบเหลืองผมแน่นอนจริงๆ คือมันค่อนข้างเซ็กซี่นะครับ ส่วนแอนิเมชันการยิงก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็มีแอบเห็นอะไรวับวับแวมแวมด้วย ส่วนอื่นๆก็จะมีเรื่องของ stamp login นะครับ อันนี้มันจะแยกต่างหากกับด้านนอกนะ คือด้านนอกรับแล้วนะครับ ด้านในก็ต้องมารับด้วยนะครับ เขาแจกรางวัลซ้ำซ้อนกันอยู่แล้ว NIKKE เนี่ยแจกระเบิดระเบ้อครับ อันนี้ดีแล้วนะครับ ไม่ได้ว่านะครับ อันนี้คือดีแล้วนะครับ ถ้าเกิดแจกเยอะกว่านี้อีกก็ยิ่งดีเลยนะครับ และก็แน่นอนครับ พอเรามีตรงมีแต้มอะไรเยอะๆแล้วเนี่ย ไปที่ร้านค้าได้เลยนะครับ เพื่อที่จะซื้อของซึ่งของเนี่ยก็จะมีขายคล้ายๆเดิมเลยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วเปิดกระชับปองใช่ไหมทั้ง 2 แบบนะครับ หนังสือที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรด skill ของอัปเกรดตัวละครใช่ไหมแล้วก็พวกนี้ก็คืออัปเกรดตัวละครหมดนั่นแหละครับนั่นแหละก็มีแต้มเยอะๆอย่าลืมมาแลกด้วย อัปเดตอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือการลดระดับความยากของโหมดเนื้อเรื่องนั่นเอง คือผมเนี่ยเดินทางมาถึงบริเวณนี้นะครับ เขาจะใช้พลังประมาณสัก180,000 190,000ก่อนหน้านี้นะ พออัปเดตแล้วเหลือ150,000ครับ ก็ทำให้เราสามารถตะลุยด่านไปได้ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้รับรางวัลไอดอลที่มากขึ้นด้วยนั่นเองครับ อันนี้ชอบมาก พูดถึงรางวัลไอดอลตอนนี้เนี่ยมันมีสะสมเกินขีดจำกัดด้วยนะครับ แต่ไอรางวัลส่วนเกินเนี่ยเขาเขียนบอกไว้นะครับว่ามันจะไม่ได้รับรางวัลเท่ากับด้านบนนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมว่างจริงๆอ่ะเข้ามาเล่นวันละ2รอบก็คือเข้ามารับทุกๆ12 ชั่วโมงจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาขนาดนั้นจริงๆ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คือกำขี้ดีกว่ากำตดอ่ะอย่างน้อยเขาก็มีของแจกให้เรามากกว่าเดิมนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันแล้วกันเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีครับ บูรณ์สักเท่าไหร่ แต่อันนี้ก็เนื่องจากเขาเปิดแค่ที่ไต้หวันอย่างเดียวเนาะถ้าเกิดว่าเปิด global แล้วมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับ เอาเป็นว่ารอดูสถานการณ์กันต่อไปในอนาคตก็แล้วกันเนาะ